My shooter, my shooter, my shooter won't trip me. My tripper, my tripper, my tripper won't hit me. My father, my father, my father can't feel the love. Ooh.
Games Xpo TGX 12 ค่ะ ปรบมือดังๆให้กับงานนี้ด้วยค่ะ
ครับผม ก็งานนี้เป็นงานใหญ่ระดับภูมิภาค Southeast Asia
ค่ะ ต้องบอกว่าการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยอาจจะรู้จักกับหลากหลายพันธมิตรของเรา
ครับผม
แต่ที่สำคัญแล้วเนี่ยไม่ใช่ความบังเอิญแน่นอนที่ครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย แต่จะโด่งดังไปในระดับสากลเลยทีเดียวค่ะ
ครับผมแล้วก็เชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในงานนี้จะร่วมกันเป็นสักขีพยานในการจัดงาน e-sport ที่ยิ่งใหญ่
ค่ะ
ครั้งนี้นะครับผมก็มีบ้างในต่างประเทศก็จะมีแข่ง e-sport ที่เป็นเครื่องคอนโซลนะครับผม
ค่ะ
แต่ที่ในงาน TGX เนี้ยก็ส่วนมากก็จะเป็นเกม PC
ค่ะ ซึ่งเกมแต่ละเกมที่มาแข่งขันกันโหดบึกบึนและต้องใช้ความอึดในการแข่งและเกมเหล่านั้นนะคะไม่ได้เกี่ยวกับเกมตีเทนนิสอะไรแต่อย่างใด
ครับผม
เพราะว่าเป็นเกมที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี และเป็นเกมยอดนิยม ซึ่งผู้เข้าแข่งขันเองเนี่ยในตัวผู้เข้าแข่งขันก็จะต้องมีความชำนาญในการเล่นเกม ที่ไม่ใช่เป็นชำนาญระดับประเทศเท่านั้นนะ เพราะจะแข่งกันแบบว่าจริง ๆ จังๆ เอาไปสู้กับต่างชาติด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับเพื่อผลักดันในวงการ e-sport ของประเทศไทยให้ตอนนี้ก็ถือว่าดีนะผมน้องซีแต่เราจะพยายามทำให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผม
ค่ะ โอเค พัฒนาการเกิดขึ้นได้นะคะ และในลำดับต่อไปค่ะ ผู้ที่จะมาให้ข้อมูลเราได้ดีที่สุดนะคะ เป็นคนที่หลายท่านรู้จักกันดี ท่านนี้เป็นเจ้าของนิตยสารเกมที่มีชื่อเสียงและมียอดขายมากที่สุดในประเทศไทยไม่ได้เกินจริงไปแต่อย่างใด ขอเสียงดังๆ ปรบมือต้อนรับคุณสันติหล่อทองบรรณาธิการบริหารนิตยสาร CompgamerNews เอาละค่ะ
ส่วนท่านที่2นะครับผมเป็นผู้ที่ถือสิทธิ์อย่างเป็นทางการในการจัดงานแข่งขัน TGX ในครั้งนี้นะผมในโซน Southeast Asia นะผมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะผมท่านเป็นหัวหน้าคณะผู้บริหารบริษัท Rapture จำกัดนะผมขอเรียนเชิญคุณเฮอร์แมนเอิงนะฮะ
Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Herman Ng. สวัสดีค่ะ สัมภาษณ์คุณสันติก่อนนะคะ
อนุญาตถามคุณสันติก่อนแล้วกันผมว่ากล่าวถึงงาน TGX ในครั้งนี้ผมว่ามีความเป็นมาเป็นไปยังไงนะครับผมคุณสันติ
บังเอิญหรือเปล่าคะเนี่ยอยู่ดีๆมาจัดในประเทศไทยใหญ่ขนาดนี้
ก็จริงๆแล้วเนี่ย สำหรับงาน ที่เป็น e-sport ระดับภูมิภาคเนี่ยเป็นความใฝ่ฝันของเกมเมอร์ชาวไทยมาตลอดอยู่แล้ว
ครับผม
ต่อให้เราจัดกันใหญ่ขนาดไหนมันก็คือใหญ่ในประเทศ ในความรู้สึกของคนไทยก็รู้สึกอยู่แล้วโอ้โหจัดแต่ละครั้งก็ใหญ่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 ทุ่มเงินลงไปกี่สิบล้านกี่ร้อยล้านก็คือใหญ่ในประเทศ
ครับ
คือต่างชาติเขาก็แค่มองลงมาว่าเออพวกคุณทำอะไรกันคุณทำอะไรกัน
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดมี ประเทศที่เป็นจุดต้นทาง เขาเริ่มมองมาว่าเออเข้ามาถึงคนไทยได้มากขึ้นกว่าเดิมเนี่ย มันก็คงจะดีกว่า
อืม
ก็บังเอิญกลับได้พบกับคุณเฮอร์แมน ได้คุยกันเบื้องต้นคร่าวๆครับว่า เออคนไทยอยากมีนะ เขายังบอกเอ้ยเขาก็อยากมีในไทยเหมือนกัน ก็นั่นเป็นจุดเริ่มต้นครับ ส่วนเรื่องราวต่อไปก็ผมเป็น
ค่ะ
story ที่ยาวมาก
เป็น
ก็คุยกันมา3 เดือนกว่า
ค่ะก็เป็นจุดเริ่มต้นจริงๆที่คือพอพูดว่าเป็นการจัดแข่งขันเกมครั้งยิ่งใหญ่คำนี้คงจะเป็นคำที่คุ้นหูอยู่แล้วสำหรับคนไทยแต่ความใหญ่จริงๆนี่มันวัดกันที่ตรงไหนฮะตรงขนาดหรือว่าผู้ร่วมหรือ sponsorship หรืออะไรคะ
จริงๆเลยความยิ่งใหญ่ของการแข่งขันทุกชนิดในโลกนี้ครับขึ้นอยู่กับผู้เข้าแข่งขัน
ผู้เข้าแข่งขันเหรอคะ
ใช่ครับไม่ใช่เงินรางวัลแต่อย่างใด
ครับ
อ้าวจริงเหรอ
จริงครับ จริงๆเลยบางทีบางถ้วยนี่ได้ถ้วยพลาสติกใบหนึ่งแต่ชนะแชมป์โลกได้นี่มันคือโคตรใหญ่
<laughs> เป็นลักษณะของความสะใจ
ก็ ผมพูดไป นี่ผมยังมีความรู้สึกมันคึกคักสู้ซ่าเลยนะครับ
ครับผม
ขนาดนั้นเลย
ก็พี่สันติอาจจะเน้นว่าแบบชัยชนะมากกว่าที่สำคัญ
อืม
นะครับผมที่เป็นศักดิ์ศรีมากกว่านะครับผม
ผู้เข้าแข่งขันยังไงคะอย่างงานเนี้ยที่เขาว่ากันว่าใหญ่นักใหญ่หนาระดับภูมิภาคเนี่ยผู้เข้าแข่งขันที่มาประชันกันนี่เป็นสไตล์ไหนบ้าง
สไตล์ก็ตอนนี้เกมมีมากมายหลากหลายนะครับโอกาสที่จะแข่งกันให้ครบหรือว่าให้มีเกมทุกเกมในบ้านเราเนี่ยมันก็คงเป็นที่ลำบากนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ แต่ที่แน่ๆในตอนนี้ที่เป็นที่นิยมที่เป็นนิยมอยู่เนี่ยก็จะเป็น casual แล้วก็ FPS ต่างๆ
อืม
ครับผม
รวมทั้งเกม strategy บางเกมนะครับ
ค่ะ ซึ่งผู้เข้าแข่งขันครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นในประเทศไทยต้องเป็นคนไทยอย่างเดียวไหมคะ
วางแผนไว้ว่าไม่ใช่ครับ เราตั้งใจจะเชิญต่างประเทศ
ค่ะ
เอาเป็นว่ามือโปรต่างๆที่เข้ามาในบ้านเราเนี่ยให้เข้ามาแข่งในบ้านเรา
อ๋อคือหมายถึงว่าจัดขึ้นอีเวนต์นี้อยู่ในประเทศไทยแต่เป็นระดับภูมิภาคคือคนต่างชาติก็เข้ามาประแข่งได้
ก็คุณศรีถามอย่างนี้จริงๆเลยผมเป็นคนพูดตรงนะครับ จริงๆก็คือเราเหมือนจะโกหกคนทั้งโลกว่าประเทศไทยเจ๋งแล้ว
อืม
เราจะเป็นเจ้าภาพชิงแชมป์ เอเชีย
อืม
เราอยากเป็นเจ้าภาพ คือเนื่องจากประเทศใกล้เคียงเราก็ยังไม่เริ่มเรารีบชิงจัดซะก่อน
ค่ะ
เราก็ชิงไปเป็นเจ้าภาพเราก็ทุ่มทุนแล้วก็เชิญต่างประเทศเข้ามาแข่งในบ้านเราซะแล้วก็กลายเป็นเจ้าภาพไปโดยปริยาย
ค่ะ โอเค
นะครับผมเรียนตรงๆว่านักแข่งเกมในบ้านเราเนี่ยบางคนมีสักกี่ครั้งกันจะได้มีโอกาสขึ้นเครื่องบินไปแข่งต่างประเทศ
อืม
ครับผม ต้องชนะก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วแน่นอนตอนนี้คือคนที่จะชนะได้ในประเทศไทยก็หน้าตาก็เห็นเห็นกันอยู่ มีอยู่ไม่อยู่กี่เจ้าไม่กี่ทีมนะฮะ
ค่ะ หล่อทุกคน
ใช่ครับก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยเราเชิญต่างประเทศเข้ามามันก็มีโอกาสที่จะเจอกันในรอบรองชนะเลิศบ้างรอบ qualify บ้าง
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็สอดคล้องอย่างที่คุณสันติบอกในช่วงแรกผมว่าอยากจัดงานให้ยิ่งใหญ่ให้ทั่วโลกหันมามองประเทศไทยไม่ใช่ว่าแบบเราจัดใหญ่แล้วแต่ก็ใหญ่แค่ในไทย
อ่า ค่ะ
ใช่ใช่
โอเค เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ทางคุณเฮอร์แมนด้วยนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราได้พูด recently we talk about the introduction of our campaign launching today. Can you speak Thai?
นิดหน่อย
นิดหน่อย <laughs> คำถามแรกคือแปลเป็นภาษาอังกฤษรัวละลิกเลยนะคะ แต่ต้องหันมาถามว่าพูดไทยได้หรือเปล่า เดี๋ยวพิธีกรหน้าแตกนะคะ Okay, Mr. Herman, we would like to know about the partnership of this project, which is really exciting about first time launching in Thailand.
Yes, I think firstly I'd like to thank CompGamer, our partners, to work together with Rapture to bring TGX to Thailand. TGX began in 2009 in Singapore, so it's been 3 years, and this time round we see that we want to expand out to Southeast Asia, and Thailand is the first country that we will host TGX 2012 this year.
All right.
Yeah, before we move to Vietnam, Singapore, and Malaysia.
Okay, I think you have to reconsider about staying in Bangkok, Thailand, and not moving to any other countries. ขอแปลนิดนึงนะคะเขาบอกว่า TGX เนี่ยนะคะ จริงๆต้องก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณพันธมิตรก็คือตัว CompGamer นั่นเองนะคะ ใจคอไม่คิดปรบมือให้พันธมิตร CompGamer น่ารักค่ะ โอเค แล้วก็เขาก็บอกว่าจริงๆเนี่ย TGX เนี่ยจัดขึ้นมาตั้งแต่ในปี 2009 แล้วนะคะ ที่ประเทศสิงคโปร์นับมาก็ประมาณ 3 ปีแล้ว แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่จะจัดขึ้นที่ประเทศไทย ซึ่งในครั้งหน้าๆไปเนี่ยนะคะ ก็อาจจะไปจัดที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราซีก็เลยบอกว่าสงสัยต้องพิจารณาจัดที่ประเทศไทยต่อไปอีกหลายๆปีสักหน่อยละกันนะคะ So how come you host this time in Thailand?
We believe that Thailand is a big market, one of the largest in Southeast Asia for the gaming industry. We see that there's more than 30 publishers, game publishers in Thailand, and there are at least more than 10,000 internet cafes all around Thailand. And we also see the growth of esports, especially in Thailand, where we see many teams like MITH, Titans, and Neolution. So this shows a big growth in the Thailand gaming industry.
Alright ซีถามว่าแล้วทำไมครั้งนี้อยู่ดีๆ มาจัดที่ประเทศไทยเขาบอกว่า ก็เห็นว่าอย่างแรกเลยสื่อที่เกี่ยวกับเกมบ้านเราเนี่ยเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย อินเทอร์เน็ตร้านอินเทอร์เน็ตต่างๆที่คนเข้าไปเล่นเกมกันเนี่ยมีกว่าหมื่นสาขาทั่วประเทศไทยและที่สำคัญเราก็เห็นทีมประเทศไทยคนที่เป็นนักกีฬา e-sport ที่ไปแข่งเกมต่างๆแล้วก็มีชื่อเสียงในประเทศไทยเนี่ยแหละเยอะมากๆเพราะฉะนั้นก็มองว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นตลาดเกมที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกทีดังนั้นก็เลยเลือกที่จะมาจัดที่ประเทศไทยนั่นเอง
ประเทศไทยอ่ะเป็นประเทศที่เล่นเกมกันค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วก็มีไอการแข่งขันที่ค่อนข้างดุเดือดอยู่แล้ว การมาของ TGX ในครั้งนี้น่าจะช่วยพัฒนาแล้วก็เติมเต็ม
อืม
ในส่วนที่ยังต้องเติมอยู่เพื่อให้วงการ
ค่ะ
e-sport ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผม
ถูกต้องคุณสันติช่วยเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมคะ
ครับ เห็นแก่คำว่าเติมเต็ม จริงๆก็อยู่ในใจมาตลอด เนื่องจากก็ เริ่มเห็นว่าระดับโลกเนี่ยการแข่งขัน e-sport ที่เป็นที่ยอมรับกันคือ wcg มันก็หลายปีมาแล้ว แต่ว่ามันห่างไกลกับตลาดเกมบ้านเราเหลือเกิน
ครับผม
ผมมองเนี่ยมองในสายตาที่เป็นสื่อในวงการเกม ผมมองก็มีความ wcg เป็นเรื่องไกลตัวเหลือเกิน พอ เมื่อ 3 เดือนที่แล้วได้พบกับคุณเฮอร์แมน เราก็นั่งคุยมาผมก็ยังเปิดประเด็นนี้คุยแบบจี้ใจถามนะช่วยตอบผมให้ชัดๆหน่อยเถอะ ว่าถ้า wcg จะมาจัดในไทยช่วยทำให้มันใกล้เคียงกันหน่อยทำให้พี่ๆทำให้ผู้ประกอบการทำให้ บริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเกมในบ้านเราแล้ว gaming gear ทั้งหลายเนี่ย ได้รับอานิสงส์ด้วย
ครับผม
ก็เลยมีการคุยกันว่า เกมหลายๆเกมที่ไม่อยู่ในระดับ grand final เนี่ยเอามาชิงแชมป์เอเชียในบ้านเราเนี่ยจะได้ไหมในนาม wcg ก็มีการเรียนถามทางคุณเฮอร์แมนว่าถ้าได้เนี่ยเราเอา
อืม
ก็นี่เป็นที่มาตรงนี้ มันก็เลยวันนี้ก็เลยรบกวนและเรียนเชิญพี่ๆนะครับในค่ายเกมหลายๆท่านนะครับ เข้ามาลองฟังดูว่า ลองร่วมกันทำดูไหมครับ จัดแข่ง e-sport เกมของพี่ทุกเกมที่อยู่ในบ้านเราเนี่ย กันในนามของ wcg กันดีกว่า
อื
นะครับนี่คือจุดเริ่มต้นนี่คือการเติมเต็ม
ม
ครับผม
เพื่อวงการเกมแต่ไม่ใช่เพื่อผมนะครับ ผมไม่อยากตอนนี้ผมในชีวิตผมเนี่ยผมแค่มีความสุขที่ได้เล่นเกม
ค่ะ
แล้วผมก็จะเล่นเกมต่อไป
อืม
ส่วนถ้าตลาดเกมจะใหญ่ขึ้นทำให้ผมมีโอกาสได้เล่นเกมดีๆมากขึ้นตรงนั้นผมพอใจแล้วครับ
ฟังดูเป็นเจตนารมณ์ที่ดีกับวงการเกมคนไทยมากปรบมือให้คุณสันติสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ครับผม
ฟังแล้วชื่นใจนะ
ครับผมชื่นใจครับ
ว่าวงการเกมนี่ต้องมีคนที่เก่งๆมีวิสัยทัศน์ในการ
My shooter, my shooter, my shooter won't trip me. My tripper, my tripper, my tripper won't hit me. My father, my father, my Father can't feel the love. Ooh. My shooter, my shooter, my shooter won't trip me. My tripper, my tripper, my tripper won't hit me. My father, my father, my father can't feel the love. Ooh.